เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
จับไม่ทันหรอกไม่จริงก็จับไม่ทัน
ไอ้ข่วย ไปชาร์ลอตปะ อย่าอันเหรอ โอ้ยคีร่าอย่าไอ้สัสอย่าจับคีร่าไม่เอากูจะเล่นน่ะ
ไม่ทัน
โอ้พ่อมึงอะ
ตามคุณเลือกแล้ว
โอเคเราเรา
เป็นเรื่องเขาจะ
เราได้เวลาจับ นั่งกูนึกก่อนว่าจะเล่นตัวอะไรดี
จีพอยมาเนี่ยเล่นเป็นป่ะ
ไม่เป็นอะ ไม่เคยเล่นด้วย
เอาเปลี่ยนหมด เอาเอาเปลี่ยนวะ
กูเล่นมูราไม่เป็น กูไม่เคยจับมูราเลยเฮีย มูราไปเป็นโลสองอยู่เลยเฮีย
กูหลังไปเก็บปั๊บ
เหลืออีกสิบวินาที
อุตส่าห์เติมมาแต่ห้าร้อยอุตส่าห์เอามาตัดมาขายฟรีมีคนเดียว
เขาแจกฟรีไหมเหรอ
แจกฟรีแล้วขายเงินด้วยกูซื้อมาตอนมันเติมตอนอะ ทั้งลิงทั้งผู้หลานเลยแต่
อ๋อครับกินนี่ skin skin ฟ้ากูเท่สุดแล้วไอ้ไฟ skin แจกฟรีอะ skin ฟ้า เฮ้ยลิกเตอร์ skin ใหม่วะ
เตอร์ไหนวะต้องขังนะ
เนี่ยเออ ไอคีร่ามันเอาไอ้นั่นมามันเอาโล่มา
เอาดีเนี่ยมันเหมาะอ่ะ แน่เลย
กูใช้เป็น Holy Thunder ใช่ปะวะกูใช้เป็น Holy Thunder หรือเคียอะไรวะ
อะไร
มันเป็น skill แบบ
ไม่ดู
ชุดเดียวตายเลยอะกูจำไม่ได้ skill อะไรกูลืมไปละ
มีสีสีแดงอันนึงที่เป็นน้ำเมจแบบกูเนี่ยแล้วก็สวิตช์เนอร์เนี่ย แล้วก็ผีเสื้ออีกอันที่มันจะแต่งละ
เออผีเสื้อ
แรง
ผีเสื้อเป็นเด้งเลือดไหมเหรอ
มี damage ด้วย damage สีขาวอ่ะ
อ๋อมันเป็น
เออกูเออ
ยินดีต้อนรับสู่ rov เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
เออวะ
ห้า วินาที
เออ
ยานปะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยานป่าไม่ใช่เหรอลืม
นี่อะไรมันก็ทำได้ที่
เอาคีร่าปลานะครับก็เจอลิกเตอร์อะเออ
เราตั้งมีอย่างเดิมไม่จับตัวเลย
ตีตี ตี เฮ้ยกี้กูเวทบัฟว่ะ
มาถึงกูโดนไปเป็นต่อ
เฮ้ยเฮียฟิล์มระดับนี้เรามันต้องเวทบัฟแล้วเหรอเนี่ย เอา ไอ้สักกูนึกว่ามันจะเวทเลยเฮีย เอาตัวลงกูแตก ได้หมดแล้วนะ
ที่ต้องพลาดก่อน
เอาสู้เอาสู้กูช็อตกันว่าว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่โดนก็ตายไปแล้วแบบ
เอลสู้กูช็อตกันว่าวไอ้เฮีย
กูต้องมาโชว์ถูกว่าไว้
เฮ้ยเจลสุแต่ละตาไม่ก็เหี้ยทุกตาหน่อย เอาจริงไหม
เจอสุดกินใจเลยแล้วก็
เออ
โดนงงเนี่ย
ปิดเน็ตแม่แม่งเลยไม่แน่สัส เหี้ยแหลกชิบหาย รอลิกเตอร์มันมาเลยว่ามันมาปะ เคลียร์เคลียร์คลิปเสร็จมาช่วยเคลียร์ dark ด้วย เราต้องเร่งว่ะ ว่าลิกเตอร์อยู่ในป่าปะ ไม่ว่าขึ้นไปกันขึ้นไปลงบนละ
มันอ้อมไปมันอ้อมหลังนะ
ไม่ไม่มีพาณิชย์หรอ เอาไปเลยไปเลยไปเลยมันกำลังมันมันเหลือเจ็ดพัน
เนี่ยมันมันตีมังกรอยู่
ใช่อ่ะ เหลือสี่พัน
เก็บรับปูไม่ได้
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้
มันล็อกไปยังวะ
ลอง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 
Double kill. You have defeated an enemy.
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเอื้อ เอามันดิ
เรื่องมันไงวะเนี่ย
มึงเอามันมันเอามันแดงกูไป มันไม่มีตีแล้ว วางไปตีวางไปตีนั่นเออ มึงแพ้มันในฟรีไม่จริง สวย
แต่อะไรกูแม่งบิ๊กเบียร์เครื่องแตก
กูก็โดนชัดดาวน์เหมือนมึงไม่ใช่หรอไอ้สัส แต่มึงเอ้ย ขอบใจมากครับรับครับนี่
แย่
ไอสัตว์นี่นะไอ้เฮีย ลาโลกไปซะมึงไอสัตว์
เจอสี่คิวว่ะ
มันล็อกไปแล้วแต่เลเตอร์มันรีไวนะเมื่อกี้มันล็อกอิกกี้ไว้อะถือว่าโชคดีแล้วมึงไอสัตว์
ล็อกไม่ได้
ฮีล่าเคลียร์คีไปแล้ว ฮีล่าขึ้นบนมึงเล่นล่างๆเลยชิวๆเลย
มันได้
มันไปบนหมดแล้ว ดักขึ้นไปได้ปะ
เอาหมูทอด
โอเคมึงไม่ต้องไป
ได้
ไปเอง มาไอ้พวกเหี้ย
พวกเราเราตรงไหน เย้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหแม่งโดนสตันไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนนั้นว่า
กูนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไปไกลไกลส้นตีนไปไอ้เหี้ย เชื่อ ไม่ตอนนี้กูหมาวะไอ้สัส แล้วต้นเกมแล้วต้นเกมอะโคตรเยอะ ตอนนี้ออกโบเคเลยสัตว์ บางเยอะไอ้เหี้ย
ไปไป
ไปไป เอาประมาณอะไรดี
ไปมากๆเลยนะ
กี้เปิดดาร์กหน่อย มาเปิดดาร์กกูเลยดิ น้องวะ มาหากูมาหากู มาล็อกกูมาล็อกกู
อ้าวเริ่มเลย
โอ้กูรอด
ไหนวะ
กูรอด มันเสียล็อกไปแล้วเล่นเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูดูเลือดปลา
ต่อละ
กูดูเลือดกูดูเลือดปลา
มันก็ตายก็ตาย เนี่ย
กูดูเลือดมา
แหมมา
คีราหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีเคลิกเตอร์ได้บน
กลับมาแล้ว
เออสวยเอ้า
เรียบร้อย
สวยตัวโล่ กีตีไป กดดูเลือดมาลิงมึงรู้จักลิงดูดเลือดไปสัตว์ เนี่ย
แช่แช่ว่า เล่นฟรีไฟทุกวันเลยจะช่วยกัน
ไม่เงี้ย ฟรีไฟมึงเล่นกับแฟนมึงเหรอ
กูเล่นกับไอ้เบียร์แชมป์ช่วยกูเล่นกูเล่นมันเหรอไอ้ดีกูขายเนี่ยมันเริ่มใหม่
ไม่เอากูไม่ยากกูไม่กล้าจับเลยครับ ได้ไปเป็น
มันต่อคีย์บอร์ดได้ต่อได้คีย์บอร์ด
แม่งเล่นเล่นโคตรยาก
บอร์ดแล้ว
มันต้องหั่นอะไรอีก
ไว้ง่ายๆครับ กูก็ไปรู้ต่อไอ้คน
ช่วยด้วยฟิล์ม
เดี๋ยวร้านมาดิร้านมาดิอะไรอะ
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ย
แม่งฟิกแม่งฟิกเอากู เปิดก่อน
พุ่มไม้ด้วย ขอโทษด้วย
เอือ
เว้ย
ไม่เป็นไร
ให้มันอยู่ไม่ดีนะ
สองตัวบาทดันบนอยู่ ดูสองตัวบาทกูดูสองตัวบาทกูยังเถื่อนดูสองตัวบาทกูดูสองตัวบาทกูเอ็กซ์ยิง
เปิดต่อมา
เอ็กซ์ยิงไอ้เท่ไปแก
วิ่งออกมา
ตัวโลกกูตาย มึงสู้ไหว
แม่งแม่งเดี๋ยวมาตรงนี้
โอ้โหไว้ก่อนเลย
เรียบร้อย ร้อยเนี่ยร้อยช็อตลงเลยนะช็อตลงเลย
ไม่ลงครับไม่ใช่ไม่ลงครับไปเล่นดีครับเฮีย
เมื่อกี้ ยิงลมไม่เห็นนะ
มันมันเป็นระยะที่มองไม่เห็น
เลย
เราล็อกคีกูมา เราล็อกคีกูมา
มันกลับไว้จัด
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่กู
อ้อมังกรวะ กีล่าอยู่ล่างเมื่อกี้กูเห็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยยาเล่นไป ยื้อไว้
เอ้ยไม่รู้จะ
ไม่ยื้อไว้วะฮะ ตีมังกรอยู่
แตกเลย
มึงไม่รู้จักหรอไอ้สัตว์ลิงดูดเลือดไอ้เหี้ย ลิงดูดเลือดไอ้เหี้ย ทุบไปกี่ทีเลือดก็เต็มเลยสัตว์
จุดเลือด
ทุบไปกี่ทีก็เต็มแล้วเหี้ยเลือดกูเนี่ย นี่ฮะ
มันเป็นจุดเลือด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูดันบนแล้วเหี้ยพวกมึงทำอะไรเรื่องของมึงอะ เคลียร์กงเคลียร์กลางอะไรก็เต็มที่มาหากูแล้วช่วยด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกูเข้าหลังได้เข้าหลังได้
เลเตอร์มันเอาเรื่อง ตายก็ตายอ่ะไอ้นี่อะ
อืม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  เออสี่ตัว สี่ตัว
แม่งเลย
เออโอ้โหพ่อไงเหี้ย
เอามันด้วยมัน
พ่อไอ้เหี้ยไอ้ข่วย
เอากูจะตายกูต้องตายเมื่อกี้
กูต้องออกออกไม่อาบหน่อยฮะทำไมกูไปออกเป็น คีอีกชิ้นหนึ่งวะ ควาย
ไม่เอาไม่ออกมาบ้างคน
โดนกูตัดแน่ไอ้เหี้ย ซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เมกาคิวไอ้เหี้ย
ออกตามมา
โดนกูแน่ไอ้สัตว์เหี้ย
ออกตามมามา
กูออกดาบแดงไอ้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยว่า ไม่เคยอะไร
กูแจกเลยไอ้สัตว์กูแจกเลยไอ้เหี้ยแม่งกูสตีนกูไอ้เหี้ย
ได้อะไรละ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวโลกโดนล็อกมึงช่วยมันสิเหี้ยฟรีไปควายเลือดก็เต็มไอ้เหี้ย ตายแล้วมึงไอ้เหี้ยใครไม่ได้ยิงตาย โอ้
อะไรนะ
มึงไม่ช่วยวะ
มันทำยากตายยาก
มึงไม่ช่วยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
มันไม่ได้ตาย
มันจะตายแล้วมามันดิ
ขอโทษด้วย
จริงๆควรควรออกมามีอาบหน่อยเอาจริงปะ
ออกแบบว่า
โอ้บล็อกกูลาโลกแล้วมึงอะเอลสู้
ป้อมเลนกลางของเรา
กูตี
ไม่รู้สึกใช่ไหม
ถูกโจมตี
กูตีดูเลือดก่อนเลยเนี่ย ต้องเอาดาร์กว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เปิดให้หน่อย ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาโซนด่วนฟิล์ม
ตกแล้วนะ
มาโซนด่วน
ปกติเราไปได้ไหม
ไม่ตายเฮีย
ไม่รอด
มึงมึงเห็นคาเฟนี่ปะ เออ ว่าคนกูควรออกมามีอาร์มจริงๆไว้สัส เมื่อกี้ทำแบบนี้ไม่พอ
ทำเลยวะมันต้องตามใจพี่
โจมตี Dark Slayer
มึงมึงไปช่วยอิกกี้มันตีนี่ไงควายไม่เห็นเหรอกลับมา
เขาจะ เขาจะ
มึงเห็นมันเขาตีอยู่ไหนเฮีย มันจะมาโดนร้ายไหมไอ้ควาย ไม่เห็นแล้ว
กูจะตายเพราะไม่ได้ เนี่ยมึงให้กูช่วยตีอ่ะ
นี่เห็นไหมควาย
เรียบร้อย
ฝากดูฝากดูแลป้อมด้วย
คือกูมาช่วยตีพวกตายเลยเลยเลย
เป็นยาอ่อนมึงมึงควรช่วยตีตั้งแต่แรกเลยสัตว์เสือกไปเข้าหามันทำไมอ่ะ
พุ่มไม้ด้วย
ไปปวดให้เยอะนะให้กูกลับไปนะแบบ ไม่ตายวะ
เอลสูไปตายไง ไม่เป็นไรเมกี้เคลียร์คลิปอยู่
ต้องไปเปลี่ยนอะไรไม่รู้อะ
ถอย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตาย นิดเดียว สวยกูตาย ไหวแล้วเฮียมันไม่มี damage แล้ว
พี่กูมาก็ต้องไหวพี่
มึงยังกังเลยอ่ะกูบอกเลยสัตว์
ไหวจ้ะ
ไปเคลียร์ มึงเอาแล้วแต่เอฟสูไปเคลียร์ล่างแล้ว เนี่ยมึงควรไปตีช่วยเพื่อน คลิปกลางมัน
ไอ้เลยก็
คลิปกลางมันตัวใหญ่เลยเฮีย
เอาว่าไปเกี่ยวไว้
ฝั่งมันอะไรอยู่วะกีฬาเพิ่งเกิดกับลิกเตอร์ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห
แม่งรอดกู
อย่างขี่บ่าเลยสัตว์เอาไม่ตายเหี้ย
ไป
ไอ้สุมันก็เวทเวทบัฟกูตลอดเลยสัตว์
Enemy has been defeated.
ตายแล้วมึงไงเหี้ย
น่ากลัวตายยากเนาะ
ตัวโลกชีวิต
An ally has been defeated.
ปั๊บกูไอ้น้อง
เข้าไปดิ โดนจับกูจะขำให้ด้วย
ข้าก็ได้จะจับ
มันจะเดินเข้ามาหากูทำเหี้ยอะไรนะ สวย กีฬามา
กูต้องปล่อยเงากูกูปล่อยเงาตรงนั้นกูระเบิด
ลาโลก
จับเลย
ลาโลกอุ้ยเหี้ยไป โอ้คลิปเรา
รอดมา นะครับรีบจบเลยรีบจบเลยจังหวะนี้
มันไม่มีคลิป กูยืน
ตามมา
กูยืนรอเลยเหี้ย
จะปล่อยตายเลย
อืม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาก็ได้ ไอ้เหี้ยมันล็อกกูเข้าไปมันมา แต่กูไม่ได้สับของ
แตกเลยครับ
ไม่ได้สับของเลยเหี้ย ไอ้มึงกลับมามึงกลับมาช่วยเพื่อนก่อน
แดง อะไรกูกันอยู่น้อง
กันไอ้เหี้ยมึงอยู่ฐานตัวเองไอ้สัตว์มึงถ้ามันเสียดาไปเหี้ย
กูรู้ว่า
จบแล้วไอ้เหี้ย
เชื่อใจ เชื่อใจ
จบแล้วจบแล้ว โอ้คนขาย
กูว่ากู
ออกออกออกก่อนเหรอ
กู
เอาดิดิ
กูตาย
สวย
Has been defeated.
ตายหนึ่ง จบเลยเฮีย มีเดสวยเอาสุ กินไม่เข้าวะ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
อืมไอสัตว์ฆ่ามัน จบไอ้เหี้ย กูยังแบกแค่นั้นแหละ
เว้ย ดี เราต้องเจ็บนะ
เมื่อวานนี้กูแพ้สามตาติดเลยมั้ย
ไม่มีกู กูเปิดตาตา
คนเมกาคิวด้วยซ้ำมีไอ้เหี้ยโง่ลากูหาโคตรพ่อโคตรเปี้ยเบส ไอ้เหี้ย
ไอ เอ็ม วี พี ไม่รู้
มึงห่างกูเท่าไหร่วะโอ้ยสุดจุด
เดี๋ยวเป้